กินน้ำพริกไหมครับ
ขออวดแป๊บหนึ่ง
จบจบทุกคนจบ วันเสาร์ได้ค่ะพี่ดาววันเสาร์ไปงานนี้ก่อน เราไปงานพิสุนัขบ้า
ที่ไหนที่ไหน
เรื่องแบบของเป็นของของอะไรวะสักอย่างอ่ะเกี่ยวกับพิสุนัขบ้า
27ใช่ไหม
อืม
เห็นแบบ
สภากาชาดไปพูดเรื่องเหมือนไปแบบเขาให้ไปเรื่องอะไรไม่รู้เกี่ยวกับพิสุนัขบ้าเขาอย่าง
วิทยาทานเนี่ยวะ
ได้แต่รอเลยนะเดี๋ยวรอหนูเลยนะเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวพี่รอเลยพี่รอเลยพี่รอดูเลยไปพี่รอดูเลยรอดูเลยนะจับตาดูทุกวันเลย
26เหรอ
รอเลยนะรอดูนะรอนะต้องรอนะถ้าไม่รอดูนะรอเลยรอ
ทำคลิปเอา
ฮะทำคลิปอะไร
เราดูอะไร
เขาถามรอไปงานศพพี่อ๋อม
ก็นี่ไงทำคลิปให้ดู
ทำเพื่อ
ว่าเราไป
โอ้โห
ไปได้ส่วนในงานก็ไม่ได้ปะ
บ้า
เขาจะด่าแล้วเนาะ
มันไม่ใช่เรื่องอ่ะนึกออกปะเขาจะฝากจะฝากไปทำบุญเหรอหรืออะไรเล่าสิ
เป็นแฟนคลับพี่อ๋อมก็ต้อง ไปดูว่างานเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปให้แม่เขาดีกว่าถ้าเป็นแฟนคลับพี่อ๋อมนะ
ไลฟ์สดเลยเหรอพี่จุกถามไหมถามน้องไม่หยุดไม่หย่อน
หมายถึงว่าถ้าไลฟ์สดเขาน่าจะด่าเรา
พักก่อน
แข้งอร่อยนะหมดแล้วหมดแล้ว100ได้กินเยอะอยู่
หยุดก่อนรถทัวร์ตอนนี้มันไปทั่วหลายที่เดี๋ยวมันจะมาลงที่หนูหยุดก่อนเราเปลี่ยนเรื่องก่อนนะคะ
คุยกัน
พี่พีไปไหนจะถามให้เกิดดราม่า
ทำไมมันไม่หวานหมดแล้วมันจะ
ตอนแรกตอนเขาลำท่วงอ๋อ
กุ้งไหม
กินดิ เขาน่าจะอยากฝากพอมั้งคะ พูดให้นะ ทำบุญตามศาสนาที่เราชอบที่เราไม่ใช่ชอบทำบุญตามศาสนาที่เรานับถือ แล้วอุทิศส่วนกุศล จบ ใครไม่ได้ไปนึกออกปะ แต่เดี๋ยวหนูว่าหนูดูแล้ว26น่าจะได้วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่หนูว่าได้แต่ว่าขออนุญาตกลับบ้านนี้ก่อน เนอะ ของใครอ่ะ
เอาปะ
ไม่เอาของเราเหมือนกัน ร้านดองที่หนูถอยให้ในนี่ไง ในทีอ่ะในพี่ตูบอ่ะ
มีอีก มันกินอร่อยมาก
ถ้ากินมากอร่อยกว่าเนาะ เพราะอะไรอ่ะ
มันเข้มข้นเขาให้น้ำจิ้มเยอะ
เขามาปั่น เป็ดขานรักใช่ค่ะเป็ดขานรัก ให้ตัวมันไปอยู่ที่อื่นก่อนตอนนี้มีเพิ่งมายุ่งกับหนู
ไม่
ก่อนหนูไปก่อน
วันนั้นน่ะ ตอนนั้นว่ามันที่แล้วให้น้ำจิ้มมาเยอะ นึกออกไหม อันนี้เขาให้น้ำจิ้มเยอะเกิน
ก็เยอะนะ
ให้น้ำจิ้มซีอิ๊วนี่เยอะไป แล้วเขาให้ซีฟู้ดเยอะแล้วเขาคลุกกับอันนี้อร่อย
เสียงดังมากที่จุก แรงมาก อ้วนอ้วนค่ะ ละครไม่ได้เล่นค่ะ ละครไม่ได้เล่น แปลกแปลกปะ น่ากลัวละตอนเนี้ย
ใช่จ้ะ
คนดูเยอะแปลกๆน่ากลัวปกติ
ก็8,000นะ
ปกติน่ากลัวละ
ไม่นะ ปกตินะ
ที่นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
อะไรบ้างคุณพีท
ที่นี่ไม่มีอะไรนะ หนูพูดจริงๆ พี่พีท คนดูเยอะมันแปลกๆมันมีอะไรป่ะในเนี้ย บอกก่อนนะว่าที่นี่ไม่มีอะไร
ชอบเวลามาบ้านคุณพีทน่ะ
พาไปวิ่งละ หา
คุณพีท
อยู่อยู่ก็ขึ้นฟีดอ๋อ มีพิรุธ ที่นี่ไม่มีลานรถ ไม่มีลานรถทัวร์จอดไม่มี
ต้องกิน
ไม่มีเรื่องราวอยู่สงบปากสงบคำเตรียมตัวอยู่ ไม่มี ฮ่า วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรผิดใครยังไม่ได้โพสอะไรยังไม่ได้พูดถึงใคร อ๋อมันขึ้นฟีดไม่ขึ้น จริงจริง กินไม่ลงอะจุ๋ม ขี้หด กินขนมหวานดีกว่า
ไปคุยแบบปะ
เอาหนมหวานดีกว่า เปิดมาเจอพอดีเขาใช่ไหมมันไม่ขึ้นฟีดใช่ไหม ทุกคนจะให้หนูไปวิ่งหนูวิ่งไม่ไหวหรอก เป็ด อย่าบอกว่ากินแล้วไม่อ้วนไม่ได้ค่ะ อ้วนค่ะ อ้วนมากมากอ้วนน้อยค่ะไป ต่อไปจะเป็นขนมหวานร้าน นะเจวัน พอละ พอเป็นพิธี เหลือจะออกไปวิ่งตามผู้ชาย ดีดี อยู่มา มีคนบอกว่าทำผมสีดำเดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำ กินไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่ามันไปแล้วนึกออกปะแม่แก้ปัญหาจะได้หายใช่ปะเหมือนคิวใช่ปะ ต้องใส่น้ำแข็งป้าหมูเย็นอ่ะเลิศ
น้อยน้อยไปปะ
จุ
จ๋าจ๋า
ก็ด่าหนูอยู่ไม่ดูดิกินเป็นกะละมังเลยถ้วยมันใหญ่เลยปะ
ผมไม่ได้กินหมดหน่อย
หมด เอ๊ะ กินเป็นกะละมังเลยคุณแม่ แล้วเขาก็บอกอีกแล้วไม่ดูดูตัวไม่ดูแลตัวเอง แก้มหมูไม่ได้เป็นง่ายๆนะครับ ผ่านหลายสรภู ผ่านหลาย สรภูเอ๊ะถูกไหม
อืม
ผ่านหลายสรภู
สรภู
เออสมรภูมิ ล่าสุดสองสอนละ เนี่ยเดี๋ยวออกไปวิ่งเลยพี่พีกลับมาไปวิ่งอีกรอบนึง
คนต้องเม็ดอยู่
นึกออกไหม อันนี้ร้าน เจวันนะคะที่
ไอคิว
ที่อะไรนะ
ที่พี่ตุ๊บรรทัดทอง
มีโอกาสจะพอไหมคะ ค่อนข้างริบหรี่ค่ะ โอกาส
ได้ศูนย์
โอกาสเหรอคะเป็นไม่ได้ศูนย์ค่ะ
ไม่ใช่ได้ศูนย์ไม่ได้ศูนย์
ไม่ได้ศูนย์อ่ะ อันนี้มันไม่หวานนะ มันเป็นนม
โอกาสจะผอมไหมก็เป็นไปได้ศูนย์ค่ะ
เต้าหวยนมสดใช่ มันไม่เย็นนะพี่จุ๋ม
ไม่มาไม่มาแข็งแข็ง
ของพี่จุ๋มดูไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่อร่อยเลย นี่ขึ้นชื่อก็คืออันนี้
มันก็แค่มันๆอ่ะ แต่งงานแล้วเป็นแบบนี้ทุกคน no สัญญาได้ไหมกินไปเดินย่อย ถ้าจุ่มไป
ไปไหนไปไหน
เดิน
ที่ไหนที่ไหน
ล่อแถวเนี้ยวนๆอยู่แถวเนี้ย
ได้ได้
อุ้ย ใจไม่ถึงอย่าพูดนะคะ โดนเหมือนจะป่วยเลยพี่จุ๋มใช่แปลกๆวันเนี้ย
ฝนตกนะ
แต่ว่ายังไงต้องสระผมของเราอะต้องกินให้หมดแล้วแหละ อร่อยมาก ระวังเป็นหวัดกินน้อย จริงทานน้อยมากเลยอะช่วงเนี้ย ดูซูบแล้วนะ ไปค่ะไปค่ะสาวรอ ได้ดิ ไม่ติดเลย
พี่กลับมาพอดี
ให้พี่ไปใหม่ พร้อมไปนะเชื่อไหม ทุกคนว่าถ้าหนูบอกว่าไปด้วยกัน เขาจะไปปะ เอาหลอด อะไรนะอะไรตาอะไรไก่นะ ไปเขาบอกว่าไป ยกเลย หรือถ้าเราใช้หลอดดูดมันจะง่ายกว่านี้
แต่คนดาว กินใช้ดอดนะ
หมายถึง
เนี่ย ที่ดาวมีนะ แต่เขาใส่น้ำขิง ใส่ถุงแล้วก็ใส่ดอด
หนูเห็นข่าวก็คือน้ำมันท่วมเชียงใหม่อีกเหรอหรืออะไรนะ
น่าจะ
ใช่ปะใช่ปะเวียงป่านี่คืออะไรเชียงใหม่เหรอ
เพราะแม่น้ำโขง
ใช่ไหมใช่ไหม หลอดชาไข่มุกยิ่งหลอดชาไข่มุกท่วมริมแม่ริม เวียงป่าเป้าเชียงใหม่
ท่วมทุกปี
เชียงใหม่หรือเชียงราย เชียงราย คือท่วมเพิ่มเหรอ แม่ริมเชียงใหม่
เชียงใหม่ เชียงใหม่ แม่ดิม
ตอนแรกหนูไปเชียงแม่ริมอยู่นะ ให้มันหนาววันเนี้ย อยู่เชียงรายเป็นเก็บของยังคะ
เขาให้เยอะนะเนี่ยอันเนี้ย
เก็บของไว้ปะ
ร้านยำเนี่ยเยอะนะแล้วผมนะ คุณซื้อไปเท่าไหร่กระปุกละร้อย
หมดเนี่ย340
เยอะเยอะนะ
พี่จุ๋มกินหมดนะทำไงอะ โอเคถ้าหนูกินหมดจานหนูไปวิ่งสัญญา ได้วิ่งแน่นอนเพราะหนูนั่งกินหมด เวียงป่าเชียงรายแม่ริมเชียงใหม่ แต่ถ้าหนูกินไม่หมดหนูไม่ไป เขาบอกไม่ได้มันจุก ก็จริงนอนแล้วกัน คืนนี้ไม่ได้นอน
คุณหมอผู้หญิงอยู่บ้านปะ
แล้วก็จุก
แล้วแกไปไหน
แล้วก็จุกเนี่ยรู้ยังเนี่ย ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เมื่อคืนไม่ยอมนอนเลย เดินสารวนสารวันสุด
อร่อยอร่อยมากตายแล้ว พี่ไม่เคยกินยำแบบสดๆอย่างนี้เยอะมาก่อน
รอดูอะไรนะตัวผู้ตัวเมีย อยากให้เป็นผู้ชายแต่ดันเกิดมาเป็นผู้หญิง
เป็นร้านยำร้านแรกที่กินซีฟู้ด
เป็นตัวผู้ไม่น่าจะอยู่ถึงหนูปะน่าจะมีคนแบบแย่งกันแล้วปะ สามสี่ตัวผู้อ่ะ ได้
แว่คืออะไรวะหนักๆนะ มันได้กินซีฟู้ด
กระเทียม เถิดฉายละ สามสีมีแค่ตัวเมีย เอฟแมวตะกร้าไหน เขาเชิดไปละ เยอะเยอะเหมือนเนี่ย
ถามว่าอันนี้อร่อยเนี่ย
ไม่ขายค่ะวันนี้เมื่อวานขายไปเยอะเกินละ
สงสารคนซื้อ
สงสารคนซื้อละ ขายจะสงสารคนซื้อแล้วให้คนซื้อได้พักผ่อนก่อน คุณค่ะ
คุณ
ปิยะได้ทำการส่งแดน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 มาให้
ขอกราบขอบคุณ
ปิยะค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
สาวผมอีกค่ะ บิวบิวทำไมมีอะไรต้องการอะไร
เงินหมดละ
เศร้า
ใครหมด
พี่พีแม่ไปวิ่งค่ะ สามสี่หนังคอตัวเมีย พรุ่งนี้ขายอะไรคะ อะไรนะ อยากได้พรุ่งนี้มีอะไรขาย อยากได้เป็ด ได้วิ่งแน่
เพลินหมดชาม
อร่อยอ่ะ มันก็มันดีอ่ะ กี่แคล
น่าจะเยอะเยอะอยู่
ใครเป็นคนนับแคลบ้างนี่กี่แคล
เป็นทะเล